เธอ อะไรเนี่ย
หงุดหงิดง่ายไม่ทราบสาเหตุนะคะ เครียดจนนอนไม่หลับ หรือว่าตื่นมากลางดึกเพราะว่าหัวใจเต้นแรง เรามาฟังสาเหตุกันค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เราเครียดค่ะ จะมีอวัยวะหนึ่งที่ทำงานหนักมากๆ นั่นก็คือต่อมหมวกไตนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาที่เราเครียดเนาะ ต่อมหมวกไตก็จะทำงานในการหลั่งฮอร์โมนออกมานะคะ เพื่อจะต่อต้านความเครียดหรือช่วยทำให้เราเนี่ยนะคะ สามารถที่จะ response ต่อความเครียดได้ดีขึ้น แต่ว่ามันกลายเป็นวงจรค่ะที่วนลูปอยู่แบบนั้นนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยทำงานหนักไปมากๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการล้าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการดูแลตัวเองในภาวะเครียดนะคะ ก็จะต้องมีการปรับสมดุลฮอร์โมน โดยเฉพาะสมดุลฮอร์โมนของต่อมหมวกไตค่ะ เพื่อให้ร่างกายของเราตอบสนองต่อความเครียดได้อย่างเหมาะสมค่ะ สมดุลของฮอร์โมนมันเริ่มต้นที่ลำไส้ ปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ รักษา gut health ดูแลสุขภาพออกกำลังกาย แล้วก็พยายามนอนให้มีคุณภาพ คุณก็จะต่อต้านความเครียดอย่างมีสุขภาพดีได้ค่ะ Invest in health, your ultimate wealth.